เปิดมาในตอนที่ 4 ภาพเนี่ยก็ได้ย้อนกลับไปในช่วงชีวิตของ Power Power นั้นนะครับก็ได้มีชีวิตกับน้องแมวอย่างมีความสุข แล้วจู่ๆวันหนึงเนี่ยปีศาจค้างคาวก็ได้จับตัวน้องแมวของ Power ไว้เป็นตัวประกัน มันเนี่ยได้บอกกับ Power ว่าให้หามนุษย์มาให้มันถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะฆ่าน้องแมวทิ้งซะนั่นจึงทำให้ Power นั้นเนี่ยออกตามหามนุษย์นะครับมาให้เจ้าปีศาจค้างคาว และ Power เนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าแค่เพียงแมวตัวเดียวเนี่ยทำไมเธอถึงต้องดันทุรังทำแบบนี้ หรือยอมทำตามที่เจ้าค้างคาวบอก Power ที่โปรดปรานรสชาติเลือดแล้วก็กลิ่นของเลือด แต่เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเธอก็ได้เพิ่งเข้าใจแล้วว่าเลือดนั้นมันช่างอบอุ่นแล้วก็รู้สึกดียิ่งนัก ซึ่งพอตัดภาพมาในปัจจุบันนะครับ Power ที่อยู่กับน้องแมว แต่พอรู้สึกตัวอีกทีเนี่ย Power ก็ได้เห็นเดนจินั้น สามารถจัดการปีศาจเจ้าค้างคาวได้แล้ว และช่วยเหลือชีวิตของเธอและก็น้องแมวได้สำเร็จ Power เนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าเธอหลอกเดนจิขนาดนั้นแล้ว แต่ทำไมเดนจิเนี่ยยังช่วยเหลือเธอ เฮ้ย นี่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 จังสี่จังสี่ Power เนี่ยก็ทึ่งในเหตุผลของเดนจิซะจริงๆ แต่เมื่อเดนจิทำตามที่ตกลงกับ Power Power ก็ได้บอกว่าเธอจะยอมให้เดนจินั้นขย้ำซาลาเปาของเธอแล้วกัน เดนจิที่ได้ยินแบบนั้นนะครับเขาก็ดีใจมากๆ แต่ว่าเดนจิเนี่ยก็ได้ถูกปีศาจปิงโจมตีไปที่แขน จนทำให้แขนของเดนจิเนี่ยขาด และมันเนี่ยก็ได้กินแขนของเดนจิ เดนจิเนี่ยก็ได้ถามกับ Power ว่าขยับตัวได้ไหม Power ก็ได้บอกว่าแค่กระดิกนิ้วเนี่ยก็ยังยากเลย เดนจิเนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปต่อสู้เพียงคนเดียว แต่ว่าพลังใบเลือดของเขาเนี่ยก็อ่อนแรงลงนะครับ เดนจิก็สงสัยว่าเพราะเลือดในตัวมันไม่พออย่างนั้นเหรอ ปีศาจปิงเนี่ยมันก็ไม่พอใจที่เดนจินั้นฆ่าปีศาจค้างคาวไปที่เป็นผัวของมัน แต่พอมันเห็นหน้าของเดนจิแล้วเนี่ยมันก็ได้บอกว่าหน้าตาแบบเดนจินี่แหละสเปคของมันจริงๆ จะให้ไว้ชีวิตเดนจิเนี่ยก็ได้นะ เดนจิก็ได้ถามว่าแล้วยายคนข้างหลังล่ะ ซึ่งพอปีศาจปิงตอบว่าฆ่าให้เกลี้ยง การต่อสู้ของเดนจิเนี่ยก็ได้เริ่มขึ้น และดูท่าว่าเดนจิเนี่ยจะโดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับ Power ที่เห็นก็ไม่เข้าใจว่าแค่อยากขย้ำซาลาเปาเนี่ยทำไมต้องสู้อย่างเอาเป็นเอาตายขนาดนั้น เดนจิที่สวนกลับได้ แต่ดูท่าว่าแรงของเขาเนี่ยจะตกลงไปอย่างมาก ปีศาจปิงเองเนี่ยก็ไม่อยากฆ่าคนหล่ออย่างเดนจิ แต่ถ้าเดนจิยังยืนการที่จะต่อสู้มันเนี่ยก็ต้องฆ่าเดนจิ ส่วนเดนจินั้นก็ได้บอกว่าจะให้ตูตายได้ยังไงซาลาเปาเนี่ยก็ยังไม่ได้จับเลย ซึ่งเดนจิเนี่ยก็ได้โจมตีแล้วก็สวนกลับเจ้าปีศาจปิงได้บ้าง และเขาก็ได้บอกว่าทำไมทุกคนเนี่ยต่างมาดูถูกความฝันของเขาด้วย ความฝันของแต่ละคนนั้นมันยิ่งใหญ่ไม่ใช่หรือไง ตัวของปีศาจปิงเองก็มีความฝันที่จะทำกับปีศาจค้างคาวเหมือนกัน และนั่นจึงทำให้ทั้งคู่นั้นได้เปิดซัดกันอย่างดูเดือดเพื่อตามความฝันของตัวเองนะครับ แต่ถึงแม้ว่าเดนจิเนี่ยจะใช้เทคนิคแล้วก็สวนกลับได้บ้าง แต่เขาเนี่ยก็โดนปีศาจปิงสวนกลับจนสติเนี่ยแทบจะหลุดไปเหมือนกัน Power ที่เห็นก็ได้คิดว่าเจ้าเดนจิเนี่ยมันปีศาจชัดๆเลย ถึงแม้ว่าเดนจิจะพยายามมากแค่ไหน พลังของเขาในตอนนี้ก็มีไม่มากพอที่จะฆ่าปีศาจได้ ซึ่งก่อนที่เดนจิจะถูกกินนั้น อาคิเนี่ยก็ได้มาช่วยไว้ได้ทันเวลาพอดี
コン。
และเดนจิเมื่อเขารู้ตัวอีกทีเนี่ยเขาก็ได้นอนอยู่ในโรงพยาบาลแล้วนะครับโดยมีอาคิมาเฝ้าด้วยอาคิก็ได้บอกว่าปีศาจที่เขาทำพันธสัญญาด้วยนั้นมันเลือกที่จะเอาผิวหนังของเขาไปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนในการจัดการปีศาจปลิงซึ่งอาคิเนี่ยก็ยังมีอคติกับพวกมนุษย์ปีศาจและในแหล่งกบดานของพวกปีศาจค้างคาวเนี่ยก็ได้มีเลือดของเดนจิอยู่เต็มไปหมดอาคิเนี่ยก็ได้เข้าใจแล้วว่าเดนจินั้นเกือบจะตายเพราะพาวเวอร์เดนจิที่ได้ยินแบบนั้นก็ยังยืนยันว่าพาวเวอร์นั้นเธอนั้นนิสัยดีและผลลัพธ์ที่ออกมาหลังจากที่เดนจิได้ต่อสู้กับปีศาจปิงผู้คนนั้นกลับรู้สึกขอบคุณที่เดนจิเนี่ยได้ช่วยเหลือชีวิตพวกเขาทำให้อาคิเนี่ยได้ทิ้งเงื่อนไขให้กับเดนจิไว้ว่าถ้าหากเดนจิเนี่ยรับฟังคำสั่งของอาคิและถ้าเดนจิทำตามที่อาคิขอเดนจิเนี่ยก็จะได้มีชีวิตแบบนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆเดนจิก็ได้บอกให้วางใจเขาได้เลยเพราะเขาเนี่ยแค่อยากจะทำตามความฝันของเขาเท่านั้นแต่เขาเนี่ยก็จะเอาจริงเหมือนกันกับทุกๆคนเพราะงั้นเนี่ยก็คอยดูได้เลยและอาคิเนี่ยก็ได้ออกมาจากห้องนะครับเขาก็ได้ปลดกุญแจมือของ Power แต่เขาเนี่ยก็ยังไม่เชื่อใจมนุษย์ปีศาจอย่างเดนจิแล้วก็ Power หรอกนะและก็จะไม่ยอมสนิทสนมด้วยอย่างแน่นอนซึ่งหลังจากนั้นอาคิก็ได้มาหามากิและก็รายงานเรื่องราวของเดนจิแล้วก็ Power ให้กับมากิได้รับทราบแต่รายงานผลนั้นมันก็เหมือนกับว่าอาคิเนี่ยกำลังปกป้องเดนจิแล้วก็ Power ทำให้มาคิที่ได้ยินเนี่ยก็ไม่ได้โต้แย้งอะไรแต่เธอนั้นก็ดันมองออกว่าตอนนี้อาคิเนี่ยก็ไม่ได้ตายด้านเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาแล้วแต่อาคิเนี่ยก็ยังปากแข็งปฏิเสธมากิไปว่าไม่ครับผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมตัดภาพไปอีกทีเนี่ยอาคิก็ได้ใช้ชีวิตตามปกติแล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันของเขาแต่ในวันนั้นก็ได้มีใครไม่รู้นะครับมาเคาะที่หน้าประตูเคาะไม่เปิดเนี่ยก็พังมันเลยละกันซึ่งคนที่มาเนี่ยก็คือ Power นะครับมากินั้นอยากให้อาคิเนี่ยแบ่งห้องให้กับ Power ได้อยู่อาศัยด้วยกันเพราะมากิคิดว่าอาคิเนี่ยจะเป็นคนที่ควบคุมเดนจิแล้วก็ Power ได้เป็นอย่างดีซึ่งเธอเนี่ยก็มั่นใจในตัวของอาคิด้วยอาคิที่โดนชมไปแบบนั้นก็รับก็รับครับแต่ Power เนี่ยก็ไม่ได้คุมง่ายๆเลยนะครับเข้าห้องส้วมก็ไม่กดน้ำก็ไม่ค่อยอาบกับข้าวเนี่ยก็กินไม่เหมือนเพื่อนเขาและในค่ำคืนนั้นเนี่ยเดนจิที่กำลังขัดส้วมอยู่นั้นจู่ๆ Power เนี่ยก็ได้พูดถึงข้อตกลงที่ยอมให้ขย้ำหนุ่มน้มนะเดนจิที่ไม่ทันตั้งตัวเนี่ยก็ทำอะไรไม่ถูกเลยเว้ย Power เนี่ยก็ยอมให้เดนจินั้นขย้ำแค่3ครั้งเดนจิเนี่ยเขาก็ไม่คิดเลยว่าเขาจะได้ทำมันจริงๆและเมื่อเดนจิเริ่มขย้ำนะครับเดนจิเนี่ยถึงกับอุทานออกมาเลยว่ามันมีแค่นี้เองเหรอทำให้เดนจิเนี่ยถึงกับเหม่อจนมาถึงตอนนี้เลยนะเดนจิก็ได้พูดความจริงออกไปกับมากิว่าสิ่งที่เขาอยากทำและเมื่อได้ทำแล้วเนี่ยทำไมมันถึงไม่เป็นอย่างที่คิดและไอ้สิ่งที่ว่าเนี่ยก็คือการขย้ำนมๆนะมากิที่แบบนั้นเธอก็เลยจัดการอารมณ์บ้ากามของเดนจิซะเลยซึ่งมันเนี่ยก็แตกต่างจาก Power สุดๆ ทำให้เดนจิเนี่ยสะดุ้งตกเก้าอี้เลยนะครับแต่ถ้าหากเดนจิอยากจะทำมันมากกว่านี้แล้วก็มากิเนี่ยก็ได้ขอร้องให้เดนจินั้นไปจัดการปีศาจปืนซึ่งปีศาจปืนเนี่ยก็เป็นปีศาจที่แข็งแกร่งมากๆแต่มากิเนี่ยก็มั่นใจว่าเดนจินั้นจะสามารถจัดการปีศาจปืนได้แล้วถ้าหากทำสำเร็จเนี่ยมากิก็จะให้หนึ่งอย่างที่เดนจิขอไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยก็จัดมาได้เลยแม้แต่เรื่องอย่างว่าเนี่ยก็ขอได้นะและคนที่ได้ประสบพบเจอกับการโจมตีของปีศาจปืนก็คืออาคีนะครับในครั้งนั้นปีศาจปืนเนี่ยฆ่าคนไปประมาณ 1.2 ล้านภายใน5นาที ซึ่งในตอนนี้องค์กรเนี่ยก็ได้ออกตามล่าชิ้นส่วนของปีศาจปืนอยู่ โดยตอนนี้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของฮิเมโนะแล้วก็อาคิและที่ที่คาดว่าจะมีปีศาจที่กินชิ้นส่วนปืนเข้าไปนั้นก็คือโรงแรมแห่งนี้นะครับและสมาชิกที่มาที่นี่เนี่ยก็ได้แก่รุ่นพี่ฮิเมโนะอาคิเดนจิพาวเวอร์อาราอิคุงแล้วก็โคเบนิจังแต่ว่าอาราอิคุงกับโคเบนิจังเนี่ยก็ไม่ได้ไว้ใจพวกเดนจิแล้วก็พาวเวอร์เลยซึ่งพออาคิได้ยินแบบนั้นก็ได้บอกว่าไม่ต้องไว้ใจก็ได้ถ้าหากพวกมันคิดหนีเนี่ยก็ฆ่าทิ้งได้เลยอาคิที่พูดแรงไปเนี่ยเดนจิก็อยากจะซัดสักหน่อยนะรุ่นพี่ฮิเมโนะที่เห็นแบบนั้นนะครับก็ได้บอกว่าถ้างั้นเธอจะเป็นคนให้รางวัลกับคนที่จัดการปีศาจได้ซึ่งรางวัลเนี่ยก็คือการที่เธอนั้นจะจูจุ๊บแก้มนะเดนจิที่ได้ยินแบบนั้นเขาเนี่ยก็ act นิดหนึ่งนะแล้วก็บอกว่าผมเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าจะเก็บจูบแรกไว้กับคนคนหนึ่งซึ่งก็ต้องรวบรวมชิ้นส่วนเนื้อไอบามานี่แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยผมก็จะไม่จูบกับใครหรอกนะนั่นจึงทำให้ฮิเมโนะที่ได้แบบนั้นนะครับก็ได้เดินไปกระซิบแล้วก็บอกว่าถ้าเดนจิจัดการปีศาจได้เนี่ยฉันจะจูบแบบแลกลิ้นเลยนะเดนจิที่ได้แบบนั้นนะครับก็ไม่รอช้าแล้วโว้ยออกไปล่าปีศาจเดี๋ยวนี้เลยอะไรอีกคงเนี่ยก็ได้ออกลูกหัวรุ่นพี่ฮิเมโนะสุดๆเลยนะครับเพราะถ้าหากรุ่นพี่จะทำแบบนั้นจริงๆเนี่ยเขาเนี่ยจะเป็นคนจุ๊บแก้มเดนจิแทนละกันอาคิที่คุยกับรุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยเกี่ยวกับฝีมือของแต่ละคนซึ่งก็ไม่รู้จริงๆว่าแต่ละคนที่ผ่านการฝึกมาเนี่ยจะสามารถมีชีวิตรอดได้ไหมแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่อยากให้ใครสักคนนั้นตายเลยแต่เมื่อพวกเขาเดินมาเรื่อยๆนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ถูกปีศาจโจมตีรุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยที่จับตัวปีศาจไว้ Power เนี่ยก็เป็นคนจัดการต่อ Power ที่คิดว่าปีศาจนั้นกลัวเธอจนช็อกกลางอากาศนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นพลังผีของรุ่นพี่ฮิเมโนะรุ่นพี่เนี่ยได้ทำสัญญากับปีศาจผีแล้วก็ยอมเสียตาข้างขวาเพื่อแลกกับการใช้พลังในแขนซ้ายนะครับ Power ที่อยากลองของเนี่ยก็ได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นจะฆ่าโคเบนิจังรุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยก็ได้จัดให้เลยนะยอมแล้วจ้า แต่จู่ๆนะครับระหว่างที่พวกเขากำลังเดินสำรวจอยู่เนี่ยภายในโรงแรมพวกเขาก็ได้พบว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังเดินวนอยู่ชั้นเดิมๆซึ่งไม่ว่าจะวิ่งขึ้นบันไดหรือว่าลงบันไดเนี่ยพวกเขาก็จะกลับมาวนที่ชั้น8โคเบนิจังตอนนี้เนี่ยสติก็แทบแตกเลยนะครับอาคิที่ลองเข้าไปในห้องเนี่ยและเห็นห้องติดกันภายในห้องพอเขาข้ามไปอีกห้องและออกจากประตูก็ได้มาโผล่ข้างหลังของโคเบนิจังซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีหน้าต่างบานไหนที่จะสามารถเปิดออกไปข้างนอกได้เลยพวกเขาทั้งหมดในตอนนี้นะครับก็ได้มาปรึกษากันว่าจะเอายังไงดีแต่ว่าโคบินิจังเนี่ยก็เริ่มควบคุมสติตัวเองไม่อยู่แล้วซึ่งเธอเนี่ยก็กลัวมากๆซึ่งก็ทำให้พวกปีศาจเนี่ยได้ใจมากเท่านั้นเพราะพวกมันเนี่ยชอบเสพความกลัวของมนุษย์อาคิเนี่ยก็พอจะเริ่มทราบแล้วว่าพลังปีศาจตัวนี้สามารถหยุดพวกเขาให้อยู่ในห้วงเวลาที่มันต้องการหยุดได้ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยคงไม่มีใครโผล่มาช่วยพวกเขาได้อย่างแน่นอนเดนจิถามว่าสนอะไรไหมก็พี่แกเนี่ยก็จะนอนเลยนะซึ่งหลังจากนั้นรุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยก็ได้มาปลุกเดนจินะครับซึ่งตอนที่เดนจิหลับไปเนี่ยพวกเขาก็ได้ไปสำรวจรอบๆแถวนี้แล้วก็ได้พบว่าน้ำไฟเนี่ยก็ยังพอใช้ได้แถมยังได้ของกินมานิดหน่อยด้วยอาคิตอนนี้เนี่ยก็กำลังเดินตามหาปีศาจส่วนอาราอิคุงเนี่ยจากที่ช่วยอาคิตามหาปีศาจแต่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มกลัวหลบอยู่แต่ภายในห้องแล้วโคมินิจังที่สติแตกเนี่ยก็ถึงขั้นอยากดื่มน้ำชักโครกเลยซะงั้นส่วนพาวเวอร์เนี่ยก็ นอนไม่ได้ทำอะไรเหมือนเดนจินั่นแหละรุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังว่าอาคิเนี่ยเป็นเด็กที่เธอฝึกมาและก็สอนให้ใช้ชีวิตในหลายๆด้านแต่พออาคิกลับมาหาเพื่อนๆเนี่ยบุหรี่ที่เหลืออันเดียวอาคิก็ได้ไปแย่งมาจากรุ่นพี่ฮิเมโนะซะงั้นและอาคิเนี่ยก็ได้มารายงานข่าวร้ายว่าปีศาจที่พวกเขาเคยฆ่าไปนั้นตอนนี้เนี่ยมันกำลังขยายตัวซึ่งพอออกมาดูเนี่ยมันก็ได้เสนอพันธสัญญามาว่าขอแค่ได้กินมนุษย์ที่ชื่อเดนจิมันเนี่ยก็จะยอมปล่อยทุกคนกลับออกไปอย่างปลอดภัยโคเบนิจังที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้หยิบมีดออกมาและบอกให้เดนจินั้นยอมให้มันกินซะเถอะถึงขนาดที่วิ่งเอามีดเนี่ยมาแทงเดนจิเลยนะครับแต่ก็ได้อาคิและก็รุ่นพี่เนี่ยมาสกัดไว้ซึ่งพลังของอาคิเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ที่นี่ได้ด้วยส่วนพลังของรุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยก็ดูท่าว่าจะกลายเป็นการไปเร่งปฏิกิริยาของปีศาจให้ตัวใหญ่ขึ้นด้วยมันเนี่ยก็ได้บอกว่าการโจมตีต่อไปก็เปล่าประโยชน์เพราะนี่เนี่ยไม่ใช่ร่างหลักของข้าเป็นแค่ส่วนกระเพาะเท่านั้นและการทำพันธสัญญาที่มันยื่นข้อเสนอมาให้ในการขอกินเดนจิเจ้าปีศาจเนี่ยก็จะยอมปล่อยคนอื่นไปจริงๆอาราอิคุงเองเนี่ยก็เห็นด้วยแบบนั้นแต่อาคิเนี่ยกลับมองว่าการตายของเดนจิเนี่ยต้องมีประโยชน์ต่อพวกมันแน่ๆมันเนี่ยถึงได้ยื่นข้อเสนอมาแบบนั้นทำให้อาคิแล้วก็รุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยไม่รับข้อเสนอนั้นนะครับไม่ว่าพวกเขาจะคิดแผนวิธีหนีออกจากที่นี่ยังไงเนี่ยก็ยังคิดไม่ออกเลยอาคิเนี่ยที่จะยอมใช้คาตานะแต่ก็โดนรุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยห้ามไว้แต่ถ้าหากอยากใช้จริงๆเนี่ยรุ่นพี่ฮิเมโนะนั้นจะยอมให้เดนจินั้นไปตายแทนเลยละกันส่วนเสบียงของกินที่ต้องแบ่งกันก็โดนพาวเวอร์เนี่ยกินจนหมดเลยแถมพาวเวอร์เนี่ยก็โบยใส่เดนจิด้วยว่าเจ้าเดนจิเนี่ยเป็นคนกินหมดก็หลักฐานเต็มปากสักขนาดนี้ยังจะโบยคนอื่นอีกโคบินิจังเนี่ยก็คลั่งขึ้นใหม่แล้วนะครับเสียงกรีดร้องหรือว่าความกลัวเนี่ยยิ่งทำให้เจ้าปีศาจนั้นมีพลังมากขึ้นแต่จู่ๆในขณะที่พวกเดนจิวิ่งหนีปีศาจโรงแรมเนี่ยก็ได้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างซึ่งก็ทำให้เห็นว่าตอนนี้พวกเดนจิเนี่ยได้เจอร่างจริงของปีศาจแล้วนะครับสาเหตุที่รุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยห้ามให้อาคิใช้คาตานะก็เพราะว่าทุกครั้งที่ใช้เนี่ยอายุขัยของอาคิก็จะลดน้อยถอยลงรุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยก็ได้จับอาคิไว้และอาราอิคุงเนี่ยก็พยายามจับตัวเดนจิส่วนโคเบนิจังที่จะเอามีดมาแทงเดนจิอาคิเนี่ยก็ได้เอาตัวเข้าไปขวางไว้ได้ทันทุกคนที่เห็นเนี่ยก็ช็อกไปเลยนะอาคิก็ได้บอกว่าเขาไม่อยากให้เดนจินั้นตายเพราะว่าเขาเนี่ยเชื่อว่าเดนจิอยากจะฆ่าปีศาจปืนจริงๆและด้วยกำลังของเขาคนเดียวในตอนนี้เนี่ยคงไม่สามารถสู้ปีศาจปืนได้อย่างแน่นอนต่อให้แลกด้วยอายุขัยของเขาแล้วเขาก็จะไม่ยอมให้ใครเนี่ยมาฆ่าเดนจิอย่างแน่นอนอาคิที่เลือดไหลไม่หยุดเดนจิเนี่ยก็ได้ขอให้พาวเวอร์นั้นช่วยแต่พาวเวอร์เนี่ยก็ได้บอกว่าเธอนั้นควบคุมได้แต่เลือดของตัวเองการควบคุมเลือดของคนอื่นเนี่ยมันยากเกินไปแต่พาวเวอร์เนี่ยก็จะลองห้ามเลือดของอาคิดูสักครั้งเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอาศัยอยู่ด้วยกัน3คนเลยเกิดความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเพื่อนกันนะครับโคเบนิจังที่สติแตกเนี่ยก็เอาแต่โทษเดนจิเดนจิที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็ได้ยอมที่จะไปจัดการปีศาจด้วยตัวของเขาเองและถ้าหากเขาช่วยทุกคนและสามารถหนีออกจากที่นี่ได้ก็ถือว่าอาคิกับเขาเนี่ยไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วนะครับ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Chainsaw Man ตอนที่ 4 ถึงตอนที่ 6 นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ